ไม่ตะเกียบหักรถปะมาคู่กัน
แบ่งกันกินแบ่งกันกินลูกพัชไปทางนั้น
อ่าไปกินที่มั่วนะ
ใครชื่อวะ ใครชื่อกันกินน้ำกัน
กันกิน อ่ะกราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพูดพูดไปนะแม่พูดลูก พูดแม่พูดป้าป้าไปขี่รถพูดป้า พ่อนะพ่อไปแล้วลูกเอ้ย พ่อไปแล้ว เชื่อเบลเลย พี่พี่กันลูกมาพี่กัน โอ้ยมาหอดหรอกนะหอดสำนั่นแหละ อ้าวน้องเคยะ
แก้แพ้แก้ไอเลย
ความสุขของเด็กน้อย ม่วนบ่ ฮะ
เดี๋ยวไปเลยนะมันจะเศร้าแล้ว
ไป วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยว สวนให้พี่น้องเลย หลังจากที่เพิ่นพานไปขึ้นวันดินน้ำเมื่อกี้นี้นะ เพิ่นพากันซื้อน้ำกินก่อนบาทเนี่ย โอ้โหมีอย่างขายเลยเนาะให้พี่น้องได้ชมฮะ ของพัดมีบ่ ไปมีอย่างแล้วขายแล้วเลย โอ้ข้าวผัดเลย
อันนี้กล่องนึงอันนี้กล่องนึง
อันนี้กล่องหนึ่งนี่กล่องหนึ่งบ่
เลยเอาตอนนั้นแหละกินก็
เอาเท่านี้เนาะ
ไข่ปั๊บแมงมันกับมาปุ๊บเลย
โอ้
เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
ที่ต่ำเด้อ
ไปเบิ่งน้ำกันเด้อซื้อน้ำก่อน ได้ได้ได้ ยังบ่ได้บ่
ยัง
อ๋อ ได้กล้องหรอวะ ตำกระปุ่นก็มีเนาะ ตำหง ตำหงจะกระปุ่น ตำทะเลตำหอยโอ้ตำสั่วก็มีให้พี่น้องเลย นี่แต่แนวเขากินบ่ได้
อยากอยู่
อยากอยู่เนาะ กินตัวกินได้อยู่เอาแล้ว
อยาก
คำกันนะคำกันจะเลือกนะ กันจะเลือกแบบว่านี่ป่าสาว
ข้าวผัดจานนึง กับอันนี้จาน โดย
แล้วของอาแอนเรา
ใช่ไหมจ๊ะเอากันเลือกกินนะ อาจจะกินตัวนี้ แห่นตีนไก่
ห้าสิบ
แต่แห่นตีนไก่กับหอย ทำให้เลือกกินนะ เออตำหอยก็ตำตีนไก่แต่ตัวบนชื่อก็ได้กันฉันอยากกินนะ อืมไม่ชื่อก็ได้
กินรวมหนึ่ง
ฮะตำรวมเหรอ ตำทะเลมันบ่
เราจะขายแมงวันมาโลด
กินได้ก็อยาก
ไม่ถูกจักอันน่ะ
สี่ว่ะ
สองอันพอปะ
สองอันบ่ว่าสี่
พอดีเจ็ดสิบจ้ะ
จานละห้าสิบพันเนาะ โอ้ตำทะเลเจ็ดสิบพัน ร้อยกว่าบาท
เจ็ดสิบมาจ้ะ
โดย ใจเด้อ
ไป
น้ำจืดเลยเนาะ
เออ
ไปกินเบิด ขออันนี้อีกได้บ่
ได้ได้ เอาคือกัน
เอาอีกจักสามเถอะ <laughs> ขอขอครูมาด้วยขอ
หลายคนละ
อืม
แล้วกับใจ
ไปจ้ะเปลี่ยนกับจัก
ได้ได้ได้ ไป
มาเลยมาเลยแดนด้านหลังเลย
ถ้าบอกว่าไปเที่ยวกระเป๋าเจ้าบ่เงินบอก
นี่เด้นี่แหละไปลูกไป เฮ้ยเนาะ จมแทะ
จบเป็น พุ่นป่ามุน ที่แคลิโดใหญ่นั่นน่ะ
มากินข้าวกันนะ ไปเลย คนกำลังหลังมาเนาะ คนมาเล่นช่วงค่ำให้พี่น้องไง ลูกเต้าเลิกเรียนแล้วก็พากันมาเล่น
กับขึ้นมาตามตีนี่ว่ากินอ่างป่า
กินแล้วแหละ <coughs> เอากินมันก็พอหรอก
โอ้บ่
กินมันก็พอหรอก
กินปลาแดกบ่
จะกินอย่างไรกินกระเทียมเลยแหละ
กุ้งเอ้ยอยากเลย
เออ
เอาไว้ลูกกินข้าวมาไว้
เหมือนกว่า แต่นหน่อยค่ะนะ ปริมาได้โมมาปริมาได้แต่นหน่อยค่ะ
เอาไว้ลูกเอาไว้ อ่างโต๊ะบ่ปะ
นั่งโต๊ะก็นั่งเนาะโอเค
อ่างโต๊ะแล้ว
อืม
เอาไว้ลูกเอาไว้
น้ำขวดสิบพันได้น้ำ น้ำขวดสิบพัน มามาไว้พี่น้องเลยกินข้าวผัดผัดหมี่
ตีนไก่ตำตำกระปุ้นตำตีนไก่มาบ่
อ่ะแม่ว่ะกิน
ป้าเอ้ยดิอยากน้อง
คือน้ำลายชื่อกับพ่อได้เนาะใช่ได้สาวอ่ะกินน้ำหมูได้เด้ ไก่บ่เห็น
ไปเร็วไป
หมูบ่ หมูบ่ แคบไก่บ่สะ
แม่อย่าไปดึงตรงขึ้นลงมาน่ะ
เมนจ้ะ
โอ้ยกินก้อนลูกกินก้อนได้จังเด่นกินก้อนลูก
เอายัง
อ่ะ
เขาลงไปแล้วนะเอาไหมเอากินน้ำกันลูกเฮ็ดน้ำขึ้นเลยลูก
ไปละไปละไปละ
ไปลูกข่อยนะมึงนี่
เขากำลังจับติ
จะไปลงดูมาจะไปไปไป
โอ้เนาะโหมิดน้ำหันนะก็เฮ้ย มิดน้ำหันนะ อ้าวโหแดงอิ่มมาแล้วพนกัน
แม่แม่มา
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ่ะกินน้ำกันกินน้ำกันลูก
ผ่านไหม
เขามาแล้วไม่
มันผ่านแล้ว
ไม่ตะเกียบหักรถป้ามาคู่กัน
แบ่งกันกินแบ่งกันกินลูกพัชไปทางนั้น
อ่าไปกินที่มัวนะ
อ้าว ใครชื่อวะ ใครชื่อป่ะ
กันกินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
ว่า
แม่เขา
อืม
ไม่ใส่เกียร์
ใครชื่อเนาะ
ไม่ได้หิวตายใหญ่อีกแล้ว
ตาใหญ่แล้ว
เออก็จะกินบ้านกว่า ตาใหญ่แล้วตาใหญ่แล้วลูกตาเฮิมเลย
ตาใหญ่ ส่วนนี้เด้อ
แม่ นี่อ่ะ
เปลว เปลวมากินนี่ก่อนลูก
พี่เปลวมากินไหมลูก เอาลูก ตามกระปุ้นตาม ทะเลรวม
ยังวนวายนั่นมันจะไปเอาได้ไหม จานละเจ็ดสิบทะเลนะ
กินตีนไก่ห้าสิบ
เออก็
ปุ่นละสามสิบ
อืม
แล้ว
ไม่จะหาชิบะ
แม่ฮอน
เอาไปหมดเลยเนี่ยชานะ การย่างมาชื่อชื่อกันย่างว่าห้าเรือนแต่ก็
อืม อ่ะลงน้ำนี่ กินน้ำก่อนนะจับทอด้วย หามรูปลงเลย
กินได้ป่ะนะ
อ่ะกินด้วยนะอ่ะ
ง่ายกินนิดหน่อย
พอเดี๋ยวร้านที่ให้
เดี๋ยวร้านที่หายพวกแค่นั่งเนี่ยทานั่งนะ
เออ
ลำยองหน่อย
กับป้าลงแบบนี้ดิ้นคอดด้วยบ่
ไปเอ้ยน้ำน้ำป้าป้าน้ำน้ำน้ำ
กิ้งกิ้งเกลือกิ้งเกลือแล้วกับป้าลงไปนั่งมาเลยสาวลงไปนั่งนี่ เนี่ยไม่เอาไม่เอาเนี่ยเน่าเน่าเน่าเลยเนี่ยนั่นเนี่ย
เอาว่าเพื่อนต่อ
เอามาน้ำ
สงสัยหิวแห้ง หิวแห้งไอ้สัตว์หัวงูหิวแห้งอยู่ดีเราดิ กินแบบไม่ได้เบิ่งหน้าไม่ได้ก้มใส่อย่างเดียว เออคีบยากคีบชาก็ใส่มือดูเอ้ย
ใช้มือเลยลูกหล่ะใช้มือเลยลูก
แล้วมันจะเป็นลิ้น
แซ่บบ่
ตาก็ไปชื่อไม้ชื่อได้ลงเบิ่งชื่อแหละ
ใช้มือใช้มือเอาใช้มือแล้วลูกหล่ะ มือจับคุยเปลวได้ลูก
อ้าว
แซ่บแซ่บ
จะตะเกียบแล้วก็ใช้มือใช้เกียบ
วันนี้มากินข้าวอยู่สวรรค์เหมือนนี้เนาะ
ไปกินอยู่สวรรค์
มากินอยู่สวรรค์เขตเลยพี่น้องเลย
สวรรค์ภาพ
อืม อยู่บ้านมันกินบ่แซ่บมากินอยู่สวรรค์บัด
แม่น
นานๆทีเทื่อนึง
เปลี่ยนอันนั้น
เปลี่ยนบรรยากาศ
สวรรค์ของนิดหน่อยเลย
สวรรค์ของนิดหน่อยเห็นบ่ ของผู้ใหญ่ค่ะ
ของผู้ใหญ่บุ ของผู้ใหญ่น่ะเสียวผ่าแล้วมันบ่เห็นจะรอ
เดี๋ยวบวง
พากระเด็นน้ำแล้วพากันมากินบัด
อยู่นั่นเลยของเครื่อง
เออ
ตัดผมหน้ามาไหม
คนดราม่าไหม ดีเลยมัดเลย
ยังคือเป็ดน้อยอยู่ติ
แม่ แม่
ฮะ
ตอนมันทำหางตัดผมอยู่ของน้ำ
บ่ตัดตลอดนะผมเพิ่นนะ
กินน้ำเนี่ยกูว่านี่
ไม่กิน
ป้า สาวว่าสาวชื่อมากินเองแน่นี่น่ะนั่งกับเตือนลูกนั่งสิ นั่งคัตมาธิเออเออแม่ให้แม่กินบ่ขอบใจเด้อเออ
น้ำน้ำ <laughs> ฉันเว้ย
เพชรเหรอ
อืม
บ่ล่ะ
เป็นนะ
ว่าคือเพชร
บ่เผ็ด
บ่ได้เพชร
บ่ได้เชื่อเลย
มันจะเพชรเพชร
เจ็บ แซ่บแล้วคือเผ็ดล่ะ เจ็บ
ดังนั้นตามไม่รู้ว่าเจ้าจะไปใกล้
ตอนตอนลงติ บ่เป็น
ก่อนแล้วเนี่ย
เจ้าจะไปดิดเด้อมันต่ำเด้อ กินอิ่มยังไปดิดเด้อ
กลับป้า
กินเก่ากันลูกกินเก่าเด้อ
อ๋อย
<laughs> มื้อนี้แกล้งนิดหน่อยวันนี้ให้พี่น้องเอ้ย
แกงสามสาวสี่สาว
<laughs> เออ
แกงสีสาว
มานแต่ผู้หญิง ไว้แบบนี้คือสิมานแต่ผู้หญิงนะไว้แบบนี้กันเนาะ
มือว่าไล่อีกวันนี้แบบยิงหรือผู้ชาย
ยิง
ผู้หญิงคือเก่า ฝ่ากับผู้หญิงคือเก่าไอ้แบบนี้ก็
เชื่อผู้หญิง
สามสามสี่คนไป
คอยได้กับคำเอาวันนี้มันผู้ชายข่อยเบิ่ง
เอ๊
บอกกับเอาอีกได้กับผู้ชายแล้วบัดนี้นะ
กันว่า
เอ้ย
กันอยากได้ลูกผู้หญิงอยู่ใดกัน
ยิ่งเหงาเลย แม่เลี้ยงทำกันนี่
พักผ่อนก่อนกลัว
บ่ต้องพักเนาะถ้าพักวันเดียวเลย
เขามาจะบ่รักอยู่เลย
เนาะอีกก็เฮานี่เป็นบุญได้หัวเฮาได้เดียวได้
แต่ที่ตื่นแล้ว
นอนนี่อยู่เพื่อน
บ่แล้วแต่เด็กก็มาคือเก่า
น่าอยู่
นี่เราบ่นี่เราบ่เห็นคลิป
แต่อยู่หาสิห้างบางนี่
อยู่กับป้า
เออ
ป้า
ไปแม่ตีห้าวอีกแล้วดิ
เออแม่ให้เฮาอีกแล้วป้า
เป็นเมื่อยน้ำน้อง
แม่อิ่มแล้ว
เอาดิเลยแม่ให้อยากได้น้องอีกแล้วแม่
เป็นเนาะ
ให้อยากได้น้องแล้วแม่เอาน้องเอาแน่
นี่สุกยุมกันบ่แห้งนี่ยังยาวอยู่
เออ
เราอยากได้จำนี่ยังขาดตายเลย
เอานี่มาเป็นทีม เป็นทีม
แม่อิ่มแล้ว
จริงวันบอก
แล้วบางคนตามแล้วลูกเอ้ยเบิ่งเด้อ
จริงวัน
แน่จริงว่า
ฉันมีขากันตายเลยเปลวอ่ะ อิ่มแล้วป่ะ
นี่ คือบัวเห็ดค่ะนี่คือขัง
มาดิ
จริงว่า
อ่าแม่ของห้าง
คือหม่องเดียวกันแท้
เออ
ไปไม่ท่านี่กัน
ขิงวัน โมเมนมันมีข้างเดียว
เออพาไปลูกอย่าพาไป
กันแบบที่เต็มหน้าเลย
โตท่ามั่วเนาะสังกทา
กินก่อนลูกกินก่อนกินก่อนโอ้ยล่มเทเข่าเลยลูกเอ้ย
จะหน่อยก็เอเวลเลย
เจ้ามี
กินก่อนลูกเดี๋ยวล่มเทเข่าเดี๋ยวล่มเดี๋ยวล่มนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง กินข้าวก่อนลูก เดี๋ยว กินข้าวก่อนลูกได้จังดิ
ทิมแล้วก็เก็บทิมแล้วก็เก็บแล้วไม่ถูกมัน
อย่าตั้งปากมันพักกันแล้ว
โอ้ยกินกินพันมีเด้ โอ้ยนี่ซื้อใหม่จังกันนี่บ่
เอาเพิ่นอยากไม่สนอย่างได้ในหนังชมใจม่วมใจแหละไม่เพียงไฟได้ถ้าเพิ่นอิ่มแหละ
เออ
เฮ้ย
เอาห่วงน้อง
นะ
จะเฮิมเหรออ่ะ
ถ้านั่งกินกับทาน้ำยองอ่ะ
อยากกินเด้กินเด้อ เด้อเด้อ
แม่จี
เอ้ย มันบ่บ้างคือ
ในมือบ่นะทั้งมือทั้งเกียบบัดนี้เอ้า
ง่ายกันน้องนะยันน้องกินนะ
อิ่มแล้วบ่ลูก
อ้าวเรามาเกา
อิ่มแล้วบ่บัดนี้ อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้ว
กับพัดเขาบ่อยากว่าคือ
อ้าว แม่ก็หาเก็บบัตร หาเก็บขยะบัตรลูกกินยาอะไร <laughs>
เพิ่นว่ามีลูกก็ต้องลูกอิ่มก่อนติ
อ่าลูกอิ่มก่อนจะเก็บ ลูกบ่อิ่มนี่เก็บก็หกคือเก่า
จะแปลวเนี่ยแปลวได้แปลว
ไปเล่นปะ
น่าเพิ่นได้
เล่น
ไป น้ำน้องแล้วลูกเด้อ
ไปแล้ว
เตี้ยก่อนเตี้ยตัวน่ะ
<laughs>
ไปไปไป
มันจะเอาขึ้นเธอ เดี๋ยวดาวอีก
ยังอ่ะ กินอยู่กะ
อยู่กัน
หิวข้าว
พาน้องเด็กข้างล่างลงเด้อ พาน้องเด็กข้างล่างเด้อ เอาล่ะพี่เปลวใหญ่เลยใครอยู่เป็นสาวเลย
เก็บก่อนเดี๋ยวป้าลุงมันรอ
อ่ะเก็บปัด <laughs> เออ อืม
เก็บบาท
เก็บ
เก็บใส่หม่องมันแล้วแล้วเนาะ
บ่กินกันกว่า อาเดียวเดี๋ยวเพิ่นจะว่าว่ามันยืมันยาก
มันเยอะมันยา ได้มันเยอะมันยา
พร้อมเลยเพิ่นเอาเครื่องดูดฝุ่นแน่เลยเนาะ ใส่เครื่องมาดูดอะไร โอ้โหไปเด็ดนะพ่อพี่น้องเลยโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลขอจบกันเด้อพ่อพี่น้องเลยนี่แหละ พาเพิ่นมาเที่ยว และค่าเข้าในการทางนี้นะดีเพิ่นเป็นคนจ่ายให้ <laughs>
ดอกมันแสนหา
นาดีเป็นคนจ่ายให้
คนแบบ
อ่าคนละหัวละสามสิบบ่
ว่า ที่พูดว่า มาลุงเที่ยงลุงเที่ยงมาประตูใจมามาประมูลประมูลจ่าย
โอ้ยยังเราจ่ายเสียอยู่
มากับนี่ก็หาจ่ายเหรอ
ประมูลจะปีหน้าเพิ่นจะเนาะ จะงามหลายได้เพิ่นล่ะ ชิได้ตูดน้ำมูตลอดเด้อ
เขายังไม่ตูดเพิ่นอยู่เนาะ
เออ บ่ เพิ่นมีโนดก็ได้ตูดน้ำมูคือเก่าแล้วเพิ่น
นั่นแหละนั่นเนาะ
เอาบ่ได้ตูดน้ำเพิ่นจักเทื่ออยู่ อ่ะ อ่ะบ่แม่พี่น้องเพิ่นปีหน้าเพิ่นว่า ปีนี้เงินนำบ่พอบ่อยากปีหน้าปีเฮ้ยได้เพราะว่ายังเงินเก่าก็เบิดแล้วได้
ว่าเราจะไปนั่นชื่อนั่นสะสมไว้
อืมซื้อแล้วบ่
ชื่อช็อกโกแลต
ซื้อช็อกโกแลตได้บ่
ช็อกโกแลตทองกันนะ ยังเรายังให้ได้ตูดเลย
เออ ค่ะโอเคสำหรับให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่นเปลวขอลาก่อนเด้อนะขอบคุณขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมค่ะมาติดตามนะครับชมช่องแม่น้องเปลวมาตลอด
ที่หลายคนก็ว่า วิวบ่ขึ้นช็อตรถรถนี่ ยึด
เออ ยึดนะยึดขายนะ ขายว่ามาหมุนบิวต่อ <laughs>